โครงการพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์และสนับสนุนกลไกลศูนย์ประสานงานเพื่อสร้างสังคมสุขภาวะได้จัดให้มีการอบรมพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์พระคิลานุปถากและพระคิลานธรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรีวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาณ หอประชุมศาลาปฏิบัติธรรมจันทสโรวัดผู้น้อยตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีโดยในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกา ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี เมตตาเป็นองค์ประธาน เปิดการอบรม โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนางกฤษณา สิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมเปิดการอบรมการอบรมในครั้งนี้ พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ได้มอบหมายให้เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรี นำพระสงฆ์ในทุกตำบลตำบลละหนึ่งรูป ในอำเภอนั้นๆ เข้าร่วมอบรม เพื่อให้พระสงฆ์มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลสุขภาพของตนเอง และนำความรู้ที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ ไปแนะนำดูแลพระสงฆ์ภายในวัด รวมถึงญาติโยมภายในชุมชนให้เข้าใจในการดูแลสุขภาพดังนั้น พระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์ พระคิลานุปถาก และพระคิลานธรรม เมื่อเข้าอบรมแล้ว ต้องทำหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุน การดูแลสุขภาวะของพระสงฆ์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สมบูรณ์ทั้งทางกาย ทางจิต ทางปัญญา และทางสังคม ตลอดจนการจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ เชื่อมโยงระหว่างวัดและชุมชน มุ่งให้เกิดเครือข่ายบวรพระแข็งแรงวัดมั่นคง ชุมชนเป็นสุขตลอดไป การอบรมในครั้งนี้เป็นเวลา สาม วัน ในวันแรกเป็นการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับวิชาการ ในเรื่องระบบการทำงานของอวัยวะภายในร่างกาย ว่ามีหน้าที่อย่างไร และควรดูแลอวัยวะภายในร่างกายอย่างไร ไม่ให้เกิดเป็นโรคร้ายต่างๆ โดยให้ความรู้ในเรื่องการรับประทานอาหาร และควบคุมอาหารอย่างไรที่เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกาย การบรรยายถวายความรู้ให้พระสงฆ์ในครั้งนี้ โดยมีพระประหลัดทองถม ธรรมธโร แพทยศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งคณะสงฆ์ที่เข้าร่วมอบรมจะได้รับความรู้อย่างถูกต้อง และมีศักยภาพในการทำหน้าที่เป็นพระคิลานุปถาก เพื่อดูแลพระสงฆ์ด้วยกันเอง และยังเชื่อมโยงถึงชุมชนนั้นๆ ได้ดูแลเกื้อกูลกัน บูรณาการสานพลังบวร ให้ยั่งยืนต่อไป ในช่วงบ่ายในวันเดียวกัน แบ่งเป็นสามฐานให้ความรู้ในการปฏิบัติจริง ในเรื่องของการขับสารพิษออกจากร่างกาย สารพิษที่อยู่ในตัวเราเกิดจากการรับประทาน ผักผลไม้ต่างๆ ที่มีสารเคมีเจือปน การนำสารพิษออกจากร่างกาย โดยกัวซาเป็นการขูดเพื่อระบายสารพิษออกจากทางผิวหนัง สอง วิธีการขับสารพิษโดยธรรมชาติ ด้วยการแช่เท้าในน้ำอุ่น ที่ต้มด้วยสมุนไพรพื้นบ้านที่หาได้ง่ายตามชุมชน เช่น ตะไคร้ ขมิ้นชัน ไพร มะกรูด และเกลือแกง ถือเป็นความรู้พื้นฐานที่พระคีลานุปถากสามารถนำไปเผยแพร่ในชุมชนของตนได้ การอบรมในวันที่สอง หลักสูตรพระคีลานธรรม หมายถึงการดูแลผู้ป่วยทางด้านจิตใจ ด้วยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา รวมกับจิตวิทยาใช้หลักอริยสัจสี่นำพาผู้ป่วยให้พ้นจากทุกข์ใจ ด้วยการพูดคุยให้กำลังใจ ให้รู้ถึงเหตุและผลของทุกข์ เข้าใจทุกข์ เพื่อให้พ้นทุกข์อย่างมีสตินั่นเอง การอบรมในวันที่สาม ในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกา เป็นการบรรยายถึงพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์ โดยพระมงคลวชิรากร เลขานุการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ถวายความรู้ความเข้าใจของการเป็นพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์ มุ่งเน้นให้ทำงานเป็นกลุ่มร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนงานสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ให้เป็นรูปธรรมในการสงเคราะห์ เกื้อกูล พัฒนา บูรณาการ สานพลังบวร ให้ยั่งยืนต่อไป ในการนี้พระมงคลวชิรากร เลขานุการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ให้ความสนใจ โครงการสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โดยพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เป็นประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ได้จัดทำโครงการ หนึ่งร้อยร้อยดวงใจ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยต่างๆ โดยเฉพาะอัคคีภัย ท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ได้อธิบายถึงโครงการนี้ให้เห็นถึงการทำงานร่วมกัน สานพลังบวร นำชาวบ้าน ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน มาบริจาคร่วมกัน เพียงครอบครัวละ หนึ่งร้อย บาทต่อปี กองทุนสังฆประชานุเคราะห์ ทุนสัจจะบริจาคทรัพย์ เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ในโครงการ หนึ่งร้อยร้อยดวงใจ กองทุนนี้จะช่วยเหลือผู้เป็นสมาชิกทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรี ที่ประสบภัยต่างๆที่กล่าวมาแล้ว ต่อมาในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีมอบเกียรติบัตรให้ผู้จบการอบรมพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์พระคิลานุปถากและพระคิลานธรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรีโดยมีพระมงคลธรรมวิธานรองอธิการบดีวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเมตตาเป็นประธานมอบเกียรติบัตรพร้อมกล่าวปิดการอบรมคุณผู้ชมจะติดตามพิธีมอบเกียรติบัตรผู้จบการอบรมพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์สาธารณสงเคราะห์พระคิลานุปถากและพระคิลานธรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง